เอาน้ำไปหดไผ่ก่อน น้ำไปหดไผ่ก่อน เฮ้ยจะแม่นมัน หนักเนาะ เอารถไป แต่แม่นดึงสายยางไปมันก็ รถหลายยำสาวรถหลายเหยียบสายยางมุนเบิด ว้า พอได้หาบอยู่พอได้หาบอยู่ เมื่อยอยู่ตัวละ ยามมื้อเช้ารถมันหลายรถหลายแล้วก็บ่อยากดึงสายยางมา ดึงสายยางมากมันเหยียบสายยางแตกหมดเอาไว้ช่วง บ่ายๆประมาณบ่ายๆได้อยู่ไว้นั่น รถมันน้อยดึงสายยางมาได้มันทันได้ เป็นทางการหยัง ตอนนี้หามาก่อน ไผ่ปักกิ่ง <coughs> ไผ่ใหญ่แห้งไงนี่ จะมีลำต้นใหญ่ ลำต้นใหญ่ลำต้นสวยเกลี้ยง ลำต้นเขาจะงามแห้งเกลี้ยงแห้ง ต่างจากไผ่กิมซุ่งยางหลายนะครับ ลำต้นมันดีนะครับตอนนี้ออกแน่นอนนะครับคือจะเกิดแล้วล่ะลักษณะของจังสี่นะครับ เกิดแน่นอน ออกมาสองนอแล้วนะครับสองนอละ แต่ก่อนเอามากก็ออกมาแล้วล่ะน้อยๆนะครับตอนนี้ออกมายาวละ เป็นลักษณะสดใสเลยนะครับ นี่สดใสมาก คงจะเกิดแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องตามรุ่นต่อไปแหละนะครับ ว่ามันจะ สวยงามเหมือนกิมซุงไหม สุดยอดเหมือนกิมซุงไหมนะครับ เดี๋ยวไปเบื้องต้นนั่นก็ดีนะครับ เป็นแนวไหน เพราะตะพดปลูกไว้สามต้นนับกันนะครับ สามต้นด้วยกัน ตัวนี้ก็สวยแล้วนะครับ อืมลำต้นใหญ่เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวต้องเอาน้ำมาหดก่อน ถ้าได้หดน้ำจะให้ชมความงามก่อน อันนี้ก็ออกมาสองข้างกันนะครับ สองครับ ออกมาสอง ออกมาสองนอคือกันนะครับ สองนอกับหนึ่งแขนงนะครับ เดี๋ยวตะพดเดี๋ยวเอาน้ำมาหดก่อน โอ้สวยๆเร็วๆหน่อยนะครับ ตัวเร็วๆหน่อย ไผ่ปักกิ่งนะครับไผ่ปักกิ่ง ทดสอบมาสามต้นนะครับ ดูว่ามันจะงามขนาดไหนล่ะลองลุ้นกันก่อนล่ะ ต้นที่สามนี่ก็ยังอยู่ดอกเพราะว่ายังเขายังบ่ทันได้ออกนอนะบ่ทันได้แทงนอนะครับ เดี๋ยวใบเขากับปงแล้วล่ะนะครับ ต้องรอรุ่นจางคือคักกันในตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่แต่ว่าใบเขาสดชื่นจังซี่นี่โอกาสจะ ออกโอกาสจะแทงยอดนี่ก็สุดยอดคือกันนะครับสุดสวยเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้นนี้ตอนนาจะล่องอยู่ที่ประมาณนาจะสิบห้ามือมันจะโผล่ออกมาบ่ เนาะอันนี้ก็เป็นอาการปลูกไม้คือกันล่ะเนี่ย อ่าเร่งๆหน่อยนะครับไผ่ปักกิ่งของตาพลนะครับ จะสู้ของกิมซุงเขาได้ไหม กิมซุงของของตาพลเนาะ อันนี้ได้ใส่ได้ซอยไปแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นกิมซุงนะครับแต่ถามว่ากิมซุงนี่ลำใหญ่บ่ ผมว่ามันก็คักคือกันไหน ตาพลว่าคักคือกันในหลักของกิมซุงก็ได้นะครับ แต่ก็อยากได้พันธุ์อื่นๆไปเรื่อยแหละเนาะเพื่อการพัฒนาไผ่แม่นบ่ คนปลูกไผ่ต้องพัฒนาไผ่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวไหนมันจะคุณภาพไผ่ตัวไหนมันจะรสชาติ อร่อยอร่อย <laughs> ไม่ไผ่อันใดมันจะใส่ประโยชน์เหนียวแน่นเออแต่คนต้องวิเคราะห์ว่านั่นเนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ คลิปหน้าพอกันใหม่สวัสดีครับ